อะไร ไหน
มันกรอกเต็มไปแล้วในตู้
มา
ไอ้โจ๊ก
มา สู้เหรอ หยุด ยืน เปิดนะ
แล้วมาตักข้าวน้องวิกน้องเวลมากินข้าว
ไปวิวเรียกเรียกพี่วิงมากินข้าว
พี่เวมากินข้าว
บอกอาเรียกช้าเดี๋ยวมีเรื่อง
มากินข้าวอ่ะ
เฮ้ยต้องให้เรียกกี่รอบ เข้าบ้าน
มากินข้าวก่อน
โน่นโน่นโน่นดูแสบกูวิ่งไปโน่นแล้ว
ปัดโธ่ น้องวิกไปเอาข้าวเอากับข้าวในตู้ไป
อืมคุณแม่ เจ้าวิก เจ้าวิว มาไอ้สายมารายงานตัว สาย
ไปเขาเรียกโก้
สาย มารายงานตัวนี่มา
อะไร
มานี่ เออ
อะไร
ดูเหรอ ดูเหรอ ฮะ อะไร ผลมา กับข้าวมื้อเย็นวันนี้ อะไรบ้างเนี่ยเป็ดกะเพราปลาทอด เฮ้ยซากปลาเค็มมาทำไมเนี่ย
ยังมีเนื้ออยู่
โอ้ยวันนี้มีแต่ปลา มาสาย
เป็ดไง ขาย
อะไร
อ่ะ
เอาวิว
อะไร
เข้าขัวเข้าขัวป้าป๋า มี
เอาเป็ดเอาวิก
มึงต้องมาถ่ายหรอก
เดี๋ยวอัพโหลดบน YouTube ให้เปิ้ลได้ดู แล้วก็ได้เห็นกันทั่วโลกนะครับ ใส่มานี่ มาแล้ว อ่าพอได้เวลากินข้าว
จะเข้าได้ไง
เอ้ย ไป
ออกมา ยุ่งอะไรเขา
จับพี่ทำไม
ห้องนอนเรา ว้าวลายสไปเดอร์แมนซะด้วย ไหนหอยดองอ๋อ อ่า เจอน้ำไหมอ่ะขวดด้วยป่ะ เจอน้ำเมื่อวานสามขวดอ่ะป่ะ
สามขวดอีกสามขวด
อ้าวอ่า
เอาแก้ว
พอกินข้าว